ร่างกายจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าลดน้ำตาล ช่วยชะลอความแก่ ลดความเหี่ยวย่นของผิวหนังก่อนวัยอันควร ช่วยลดความอยากอาหาร เพราะปริมาณอินซูลินจะค่อยๆ ปล่อยออกมาเพื่อรักษาระดับน้ำตาล ลดความเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับ เพราะปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไป จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่ตับ ลมหายใจจะสดชื่นขึ้น เพราะน้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียในช่องปาก การกินน้ำตาลปริมาณมากเป็นประจำ แทนที่จะสดชื่น กลับทำให้กรดอะมิโนที่มีชื่อว่าทริปโตฟานเร่งเข้าสู่สมองมากเกินไป มีผลทำให้เกิดอาการเหนื่อย ไม่กระฉับกระเฉง เซื่องซึมได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า